สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับ ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เพิ่งจบไปนะครับ Manchester United เปิดบ้านเสมอกับ Leeds United สองประตูต่อสองนะครับ ผมพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ช แท็กติกเปลี่ยนหมดเลยนะครับ Leeds United น่ากลัวเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะนักเตะของ Leeds บางราย นะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ นัดหน้าแมนยูจะบุกไปเยือน Leeds United เกมนี้ไม่ใช่เกมง่ายแน่นะครับ เล่นในบ้านของ Leeds นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยลุ้นกันอีกทีนะครับ เกมวันอาทิตย์นะเดี๋ยวผมจะทำ line up ให้ทีหลังนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของ Manchester United เนี่ย เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ทำข่าวเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ติดนะครับ เข้าค่ายลูกเสือนะครับ ต้องอยู่เวรด้วยนะครับ ก็เช้ามาเนี่ยนะครับ ก็ลุยเลยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ ไม่ได้เกริ่นมากนะครับ ใส่เต็มๆนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของการขายสโมสรก่อนนะครับ นักลงทุนชาวกาตาร์นะครับ ผมใช้กลุ่มนี้นะครับ นักลงทุนชาวกาตาร์นะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครตามใน Twitter เนี่ย เราจะทราบว่าใครนะครับที่ที่ที่กำลัง ผมใช้คำว่าทีมดีกว่า ทีมจากกาตาร์นะ ไม่ว่าใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ แต่การที่จะ take over Manchester United ให้เร็วที่สุดเนี่ย เขาได้กำลังอัดฉีดเม็ดเงินมหาศาล ที่เซอร์จิมอาจจะเทียบไม่ได้นะครับ เวลานี้นะครับ กาตาร์นะครับ ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ โดยใช้จริงๆแล้วแมนยูในประมาณ เจ็ดพัน ล้านปอนด์ใช่ไหม เจ็ดพัน ล้านปอนด์เลขเจ็ดเฉยๆใช่ไหม แต่การมายื่นประมูล Manchester United ในครั้งนี้นะครับ กลุ่มกาตาร์จะมาในราคา ไม่ใช่ เจ็ดพัน ล้านปอนด์นะ สามร้อยสามสิบห้าพัน ล้านปอนด์นะครับ ตัวเลขนี้เนี่ยเราจะเห็น เราจะเห็นใน Twitter ละนะครับ แล้วก็หน้าตาของคน Take Over ก็จะเป็นบุคคลท่านนี้แหละนะครับ ทีนี้ นักลงทุนรายนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่ใช่คนคนเดียวหรอกครับ แต่เป็นกลุ่ม กลุ่มของกาตาร์ผมใช้คำนี้นะครับ ถ้าดูตามนี้นะ เขามีทรัพย์สินเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นห้าพัน ล้าน ดอล ล้านเหรียญนะ นะครับล้านเหรียญนะ นะครับ และมีเงินประมาณโอ้โห มากมายมหาศาลผมใช้คำนี้เลยนะครับ เนี่ยมากมายมหาศาลนะเขาจะบอกว่ามันจะมีเท่าไหร่ก็ตามแต่โอ้โห สุดนะครับกลุ่มกาตาร์นี่คือสุดเลยและเขามั่นใจมากสำหรับการยื่นการประมูล คือถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะชนะคุณก็ไม่ต้องยื่นแต่เด็กแต่แต่กลุ่มกาตาร์นี้ ยื่นนะครับทีนี้ต้องการการเทคโอเวอร์แบบเต็มรูปแบบนะครับ Emir of Qatar นี่นะครับคือคนยื่น เอมิดใช่ไหมเอเมเอเมใช่ไหมอ่านว่าเอเมใช่ไหม of Qatar เนี่ยคือแฟนตัวยงแมนยู เซอร์จิมจะเป็นแฟนตัวยงก็ได้หรือผมอาจจะเป็นแฟนแมนยูตัวยงก็ได้ ยื่นก็ได้เหมือนกัน <laughs> พูดเล่นๆนะครับผมไม่มีปัญญาหรอกครับก็คือแฟนๆตัวยงอ่ะคนเนี้ย Emir of Qatar นะครับ แล้วก็เขาจะให้แฟนบอลเนี่ยมีส่วนร่วมมากๆนะครับ ทีนี้ คนที่อยู่ในรูปเนี่ยคนที่อยู่ในรูปเนี่ยถือเป็นบุคคลสำสำคัญเลยนะเขาชื่อว่า บินฮมัด อัสซานี บินฮมัด อัสซานี นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย เป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นผู้ครองรัฐ ผู้ครองรัฐนะครับเป็นลูกคนที่สี่ เป็นลูกคนที่สี่ นะครับโอ้ราชวงศ์เขาจะเป็นอย่างไรก็ตามอ่ะแต่คนเนี้ยคือแฟนพันธุ์แท้แมนยู รวยจัดนะครับทรัพย์สินไม่ต้องไปสนใจเขา โอเคนะครับ ทีนี้มาพูดถึงกระบวนการ จริงๆแล้วเนี่ยผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับกระบวนการ ว่าใครจะได้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับรายงานนักลงทุนอากาตาร์นี้นะครับจะเสร็จสิ้นไม่กี่วันนี้ ในสื่อเขาเขียนไว้ว่าน่าจะได้ชื่อและก็การเทคโอเวอร์เต็มรูปแบบก็เหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรก ประเด็นคือกระบวนการนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันของสองรายสำคัญที่เป็นทางการนะ ก็คือนี่แหละครับ ผมจะใช้คำว่าเจ้าชายในราชวงศ์กาตาร์ก็ได้นะง่ายดีชื่อมันยาวไปเจ้าชายในราชวงศ์กาตาร์เป็นโอรสองค์ที่สี่นะครับก็และข่าวจาก Daily Mail ก็บอกนะครับว่าการยื่นในครั้งนี้นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าการดูแลปรับปรุงสนามการให้เงินเอริก เทนฮากในการซื้อ เหตุผลทำไมกลุ่มกาตาร์นี้ถึงมีคือเขาจริงจังมากเขาจะเอาให้ได้นะครับนั่นก็หมายความว่าเขามีสถานการณ์สถานภาพทางการเงินที่แข็งแกร่ง พวกเขาต้องการสานความสำเร็จให้กับสโมสรฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เหมือน เพชรยอดมงกุฎ เนี่ยเขาเปรียบอย่างนี้เลยนะและมีความเหนียวแน่นที่จะต้องเป็นอันดับหนึ่งของ ที่สุดอะ ของ ของฟุตบอลนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือคอนเซปต์เขา ถ้าผมเป็นคนขายนะ ถ้าจริงๆแล้วมันเกิดจากความตั้งใจในการในการพูดส่วนหนึ่งถ้าไม่ใช่นักพูดนะแต่มันเกิดจากตัวเจ้าของอะที่พูดออกมาเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่า เขาต้องการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแค่ไหนนะครับก็พอรู้แล้วนะ การเป็นแฟนพันธุ์แท้พร้อมกับสถานการณ์ทางการเงินที่สุดมั่งคั่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะครับก็ผมหวังว่านะครับใครจะเทคโอเวอร์ใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายฮามัดอัสซานีเนี่ย จะปิดดีลอะไรก็ตามแต่นะแต่ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เฮไม่กี่วันนี้แน่นะครับรวยมั่งคั่งจริงๆแล้วเลขตัวเดียวนะ เจ็ดพัน ล้านปอนด์ก็แพงนะไอ้นี่สามร้อยสามสิบห้าพันล้านปอนด์นะครับก็สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วก็บอกอย่างนี้ครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูลุ้นกันเนาะรอเวลาอีกนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของเอริก เทนฮากนะครับเมื่อคืนนี้เกมที่เสมอก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแมนยูก็ไล่จนแบบมันจริงนะครับเอริก เทนฮากยืนยันนะครับว่าผมมาที่นี่ เพื่อสร้างโครงสร้างระยะยาวไม่ใช่แค่ปีเดียว ผมคิดว่าในแผนในซัมเมอร์นี้เนี่ยเราต้องมีแนวคิดสำหรับแผนระยะยาวด้วย คุณมองไปข้างหน้านะครับในอีก สองสาม หน้าต่างสิ แล้วคุณจะต้องทบทวนแผนที่สโมสรกำลังทำอยู่นะครับวันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าการเปลี่ยนแปลงของ Manchester United นั้นไปไกลมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับเรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนนะครับเมื่อกี้ผมเอาของเอริก เทนฮากขึ้นก่อนนะเรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนเนี่ยเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าคือเราต้องรู้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของโอเซมเฮนคือประธานสโมสรเนี่ย เขาบอกว่า ประธานนาโปลีนะ อนาคตของโอเซมเฮนเนี่ย ผมก็ไม่อยากขายหรอกคำว่าไม่อยากขายก็คือถ้ามีเงินถึงก็ขายก็รู้กันอยู่ว่ามีค่าฉีกสัญญาไง นักเตะของเราเป็นที่ต้องการน่ะเราก็รู้แต่เราไม่จำเป็นต้องขายใครเพราะเราไม่ได้เป็นหนี้เลยนะครับสโมสรไม่ได้เป็นหนี้เลยนะครับเหมือนเลสเตอร์เหมือนกันนะครับทีนี้ เอริก เทนฮากนะครับในเช้าวันนี้นะครับเมื่อสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยบทความของแมตต์ลอนะครับได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า ในรายงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าการเปรียบเปยระหว่างเคนกับโอเซมเฮนเอริก เทนฮากคุณอยากได้ใคร เอริก เทนฮากนะครับมีความเอ็นเอียงนะครับไปทางวิกเตอร์โอเซมเฮนของนาโปลีมากกว่าแฮร์รี่เคนซึ่งเคนของสเปอร์นั้น เขาจะไม่ขายให้สโมสรไหนนะครับและอย่างหนึ่งนะครับกองหน้าค่าตัวมหาศาลรายนี้ผลงานเนี่ยอยู่ในระดับท็อปของกัลโช่เซเรียอานะครับ โอเซมเฮนวัยยี่สิบสี่ปีนะครับสิบเจ็ดประตูจากยี่สิบเอ็ดเกมสี่แอสซิสต์เป็นเครื่องการันตีความยอดเยี่ยมนะครับสิบหกประตูจากสิบเจ็ดเกมในกัลโช่เซเรียอานะครับและที่สำคัญก็คือเวลานี้นะครับ สโมสรเองเนี่ย ก็รู้กันอยู่นะว่าเขาจะต้องขายโอเซมเฮนแน่ในซัมเมอร์ ประเด็นคือถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเทคโอเวอร์สำเร็จนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีเงินในการซื้อนักเตะ มากมายมหาศาลผมใช้คำว่าหลักพันล้านปอนด์เหมือนกัน นะครับจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะแต่เป็นหลักพันล้านปอนด์นะครับส่วนเคน เมื่อสเปอร์พยายามที่จะขวางนะครับแต่มันอยู่ที่ตัวของเคนนะสัญญาของเคนเนี่ยเหลือสิบแปดเดือนสุดท้าย เราจะ พูดกันว่าเคนจริงๆแล้วนะอยู่ที่ตัวของเขาว่าจะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับสเปอร์ไม่อยากจะขายให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกนะครับก็นี่คือเงื่อนไขนะแต่ทีนี้ในส่วนของประธานนาโปลีก็ที่ผมบอกกันแหละ เขาซื้อฉลาด ซื้อถูกแต่ขายโคตรแพงนะครับใช้คำว่าโคตรแพงเนี่ยไอ้แพงก็ธรรมดานะแต่โคตรแพงนี่แพงกว่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับวิกเตอร์โอเซมเฮนเนี่ยน่าจะเป็น เป็นอะไรที่ดีสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบผมผมจะไปเร็วหน่อยนะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารอน วานบิสซาก้ากันนะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับไม่ได้ลงสนามนะครับเอริก เทนฮากนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าบิสซาก้ามีปัญหาการป่วยนะครับก็ไม่ได้ลงสนามในเกมกับลีดส์นะครับที่สำคัญที่สำคัญก็คือวันที่บิสซาก้าลงสนามเนี่ยผมบอกกันเลยว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีคือดีอะนะครับรูปเกมโดยรวมดีแต่ว่าดาโลเนี่ยลงสนามเนี่ยไม่ได้ลงสนามมาเนื่องจาก hamstring เนี่ย สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยการมาเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องมีปัญหาแน่ก็คือ คือใครที่เล่นมาตลอดเนี่ยความฟิตก็จะอยู่ในระดับสูงไงและอย่างหนึ่งนะครับในนัดที่ในนัดนี้เจดอนซันโชเสร็จสิ้นโปรแกรมโปรแกรมในการที่เอริก เทนฮากเขาเรียกกันว่าไงนะเรียกความฟิตใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็ก็ลงมาแล้วก็ยิงประตูได้เมื่อคืนก็เห็นผลแล้วเนาะแน่นอนเอริก เทนฮากก็บอกว่าตอนนี้นะเขาก็รอให้บิซาก้ากลับมาเป็นทางเลือกนะครับส่วนส่วนคนอื่นๆนะครับก็ทำผลงานได้ก็คือก็คือโอเคอะนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะบิซาก้าไม่ได้ลงคือป่วยแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจดอนซานโชกันนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ยิงประตูแรกนะครับตั้งแต่โอ้โหไม่ได้เล่นตั้งนานนะครับโจดอนซานโชนะครับก็ตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองประตูต่อสองนะครับเป็นจังหวะที่ทำชิ่งกับลุคชอใช่ไหมโอ้ลุคชอก็ดูฟิตดีนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าซานโชไปทำอะไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ซานโชกลับมายิงประตูอีกครั้งนะครับในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับตัวของซานโชเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญมากนะครับ ในการคือจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้อเลฮานโดกานาโชเนี่ย เป็นทางเลือกของซานคือเป็นคู่แข่งของซานโชนะมันจะต้องมีการแข่งขันกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับซานโชกลับมาอยู่ในผมผมมองมองซานโชนิ่งมาก จังหวะแทงทะลุช่องจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งซานโชชนะหมดเลยนะเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่จะชนะเลยนะครับก็ถือว่าโมเมนตัมของโจดอนซานโชเนี่ยกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับแล้วก็การการแย่งพื้นที่ในการลงสนามแมนยูนะยังเหลือฟาคุนโดเพเลสตี้อีกนะ ซานโชจะต้องครองตำแหน่งตัวนี้แล้วมาซิยาลที่เจ็บอยู่นะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบเนาะน่าจะดีใจกันนะครับซานโชกลับจากโปรแกรมการซ้อมเดี่ยวกลับมายิงประตูได้เลยแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลิซานโดมาร์ติเนสกันนะครับก็ลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยริโอเฟอร์ดินานด์ยกเลยนะครับว่าในฤดูกาลนี้นะครับลิซานโดมาร์ติเนส มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วลิซานโดนะครับลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับสามสิบนัดนะครับ นักเตะวัยยี่สิบห้าปีนะครับสูงห้าฟุตเจ็ดนิ้วนะครับดูว่าเล็กนะแต่เขากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับจริงๆแล้วริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็มีอะไรที่เป็นคือตำนานกองหลังเซนเตอร์แบ็กของแมนยูเนี่ยเขาบอกว่า ฟอร์มในตอนนี้ ผมไม่คิดว่าใครจะมาว่าตัวของลิซันโดเลย เฟอร์ดินานด์กล่าวในพอสการ์ด วี บี Wish Five นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมคิดว่าความโดดเด่นความห้าวหาญนะความเป็นผู้นำ แล้วก็เขาสื่อสารแน่นอนนี่คือบุคลิกในตรงนั้น แต่ผมคิดว่าถ้าคุณตั้งคำถามเรื่องร่างกายเนี่ยคุณพูดไม่ถูกหรอก เพราะคุณต้องแยก คุณต้องแยกผลงานก็คือผลงาน เอริก เทนฮากมั่นใจว่าลิซันโดทำได้อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเขาพอใจมากกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ ผมจะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงแรกมันแตกต่างออกไปคุณเอาสภาพร่างกายมาเกี่ยวข้องทุกเรื่องไม่ได้หรอก ผมไม่เห็นว่าสิ่งนั้นจะเป็นจุดที่มันเป็นอะไรที่เป็นข้อบกพร่องนะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ลิซันโดเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีก นะครับก็เป็นความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูนะครับทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาเซล ซาบิเซอร์กันนะครับก็ถูกเพิ่มชื่อนะครับใน ยี่สิบห้า ผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกนะไอในในยูโรปาลีกของแมนยูนะครับผมอ่านในชื่อเลยนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ตอนนี้นะครับ ได้เพิ่มผู้เล่นลิสบีนะครับผู้เล่นอย่างเอลังกาเนี่ย ก็ถูกตัดออกไปนะครับลองมาฟังดูนะครับว่า ยี่สิบห้า ผู้เล่นมีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมี เด เค อาร์ บัตแลนด์แล้วก็ทอมฮีตันนะครับกองหลังก็จะมีดาโล ลินเดเลิฟนะครับแม็กควายมาลาเซียมาติเนสชอวารานบิสกานะครับส่วนมิดฟิลด์นะครับก็จะมีคาเซเมโรเอริกเซนเฟอร์นันเดสเฟร็ดล่างทองนะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับซาบิเซอร์ฟันเดเบกนะครับฟันเดเบกก็กับตัวของเอริกเซนปิดเทอมยาวแต่ก็ยังมีชื่อนะเผื่อได้รับเหรียญนะครับแล้วก็ อองโตนี่แอนโทนีแอนโทนีตัวรุกนะครับแล้วก็มีกานาโชมาเซียลเปริสตี้แรดฟอร์ดแล้วก็ ซานโชแล้วก็อะไรเนี่ยเวิร์คฮอสเวิร์คฮอสนะครับคนที่โดนตัดออกไปก็คือแอนโทนีเอรังกาเป็น list B นะครับก็ฟิลโจนพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้อยู่อยู่แล้วนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่านี่คือทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ยูโรป้าเลยแหละนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยอสโก กาดิโอกันนะครับวันนี้นะครับเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังพิจารณานะครับในการเซ็นสัญญากับ เซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับมี list มากมายนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจอยู่นะครับ ยอสโก กาดิโอคือหนึ่งในนั้นนะครับเอริก เทนฮากนะครับต้องการที่จะลดขนาดอ่าลดขนาดลดลดลดจำนวนอายุของผู้เล่นสินะครับก็เวลานี้นะครับยอสโก้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะประกาศตัวเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพหรอกนะครับ ก็จริงๆแล้วแหล่งข่าวจากกัลโช่เมคาโต้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเนี่ยต้องการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อปิดดิวปิดดิวของยอสโก้นะครับแต่ว่าก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะเรอัลมาดริดนะครับก็จะทุ่มเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับ ยอสโก้กาดิโอกลายเป็นดาวเด่นทันทีรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแทมมี่ อับราฮัมนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีมีข่าวถึงทางเลือกของ แทมมี่ อับราฮัมนะครับอับราฮัมเองเนี่ยในช่วงหลังนะครับก็ดูเหมือนว่าเอริก เทนแฮกเนี่ยให้ความสนใจนะครับแต่ไม่ได้เป็นข่าวบ่อยมากไม่ได้เป็นข่าวบ่อยๆอะเอาง่ายๆนะทีนี้ในส่วนในทางกลับกันเนี่ยข่าววิกเตอร์โอเซมเฮนกับเคนเนี่ยเป็นข่าวเกือบทุกวันและข่าวจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าคือถ้าเกิดใน list นะครับถ้าเกิด โอเซมเฮนหรือเคนไม่ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะหันไปดูในส่วนของแทมมี่ อับราฮัมนั่นเองนะครับส่วนการซื้อขายนะครับก็จะอยู่ที่ค่าตัวประมาณหกสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับแทมมี่ อับราฮัมนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ Wood Work Hot กันนะครับ Wake Hot Wake Hot นะครับก็วันนี้นะครับเอริก เทนฮากก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่า Wake Hot มีผลงานที่ดีนะครับเอริก เทนฮากนะครับพอใจผลงานของ Wake Hot นะครับดาวเตะวัย สามสิบ ปีนะครับก็ยิงประตูแรกให้กับแมนยูไปได้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการมาทดแทนในตำแหน่งของมาเซียลเนี่ยเป็นเรื่องที่เขามองเกมขาด มาเซียลมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะถูกขายออกไปนะครับในส่วนของเอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงเวคฮอสไว้ว่า ผมคิดว่าหลายๆสถานการณ์นะเวคฮอสช่วยเราได้ดีมากรวมถึงการขาดหายไปของแอนโทนีหรือมาเซียล บางบางนัดแน่นอนทักษะ <coughs> ขอไปนะครับ ทักษะฟุตบอลที่ฉลาดนะครับเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้และผมเห็นผลงานเวิร์กเวคฮอสแล้วในการในเกม pressing จังหวะการเคลื่อนไหวการลุกของเขาดีมากเขาเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีนะเพื่อสร้างทีมและช่วยเหลือในกรอบเขตโทษแน่นอนหลายครั้งที่เข้ามาในตำแหน่งนี้และมงมงในส่วนของพื้นที่หน้าตอนตั้งรับอะนะครับตอนลูกเตะมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แน่นอนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกองหน้านะครับร่างกองหน้าร่างใหญ่เนี่ยแน่นอนครับเขาเก็บลูกมงได้อยู่แล้วนะครับก็นี่คือทำไมเวิร์คฮอสถึงถูกเซ็นมาเอริก เทนฮากก็แจ้งให้ทราบนะครับก็นี่นะครับเวคฮอสเป็นกองหน้าที่ทำผลงานให้เอริก เทนฮากพอใจมากแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนเซลดุมฟิสกันนะครับก็เป็นดีลที่เอริก เทนฮากจริงๆแล้วใช้เงินประมาณห้าสิบล้านยูโรหรือสี่สิบสี่ล้านปอนด์ก็ปิดได้นะครับล่าสุดนะครับสโมสรเชลซีนะครับก็จะใช้เทเวอร์เชโรบา ในการแลกตัวแดนเซลดุมฟิสไปเลยนะครับ รายงานระบุว่าเวลานี้นะครับสโมสรเชลซีเนี่ยกำลังดำเนินการในการเจรจากับอินเตอร์มิลานเพื่อเซ็นสัญญากับแดนเซลดุมฟิสนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้จะได้เซ็นสัญญากันจริงหรือเปล่ารอลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของมาร์คโนเบิลได้พูดถึงดีแคไรส์นะครับก็ลองฟังดูนะว่าดีแคไรส์เหมาะกับ Manchester United หรือเปล่านะครับมาร์คโนเบิลนะครับผู้อำนวยการกีฬาของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้กล่าวว่าเขาไม่ขวางการย้ายทีมของไรส์นะครับ มาร์คโนเบิลกล่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นชาวเวสต์แฮมเพื่อเป็นคนลอนดอนนะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสในการเล่นฟุตบอลให้กับทีมใหญ่อย่าง Manchester United เชลซีลิเวอร์พูลหรือแมนซิตี้นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับอาร์เซนอลเชลซีก็สนใจอยู่นะ คุณมีอาชีพเดียวก็คือคุณเป็นนักฟุตบอลแต่สิ่งที่คุณเป็นก็คือคุณเนี่ยต้องเล่นฟุตบอลนั่นแหละ โนเบิลบอกว่าจริงๆแล้วไรส์เข้าสู่สัญญาสิบแปดเดือนสุดท้ายเขาก็เล่นฟุตบอลด้วยกันมาตลอดนะครับแต่นี่เป็นโลกของเรา คุณสามารถเล่นฟุตบอลให้ทีมไหนก็ได้ไรส์อยากเล่นทีมที่เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มีใครตำหนิคุณหรอกถ้าคุณไปจริง มันเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างในชีวิตนะแต่คุณก็อยากคว้าแชมป์ผมก็อยากคว้าแชมป์คุณเป็นผู้เล่นสำคัญของเวสต์แฮมในช่วงระยะเวลาหลังแน่นอนการย้ายทีมของคุณจะต้องมีค่าตัวนะครับค่าตัวของไรซ์ก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรอย่างต่ำบวกส่วนเสริมผมพูดรายละเอียดค่าตัวไปละซึ่งเขาคุยกันแล้วนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนี่นะครับทำไมพวกมาร์คโนเบิลตำนานเวสต์แฮมอะมิสเตอร์เวสต์แฮมอะเขาถึงบอกไงว่า เนี่ยไรซ์เนี่ยสุดสำคัญประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อองโตนี่มาเซียลกันนะครับเรามาฟังเอริก เทนฮากนะครับ จริงๆแล้วปัญหาการบาดเจ็บของมาเซียลเนี่ยเป็นเป็นเป็นไม่ใครหลายคนเนี่ยปวดหัวเลยนะมาเซียลลงเล่นสิบสี่เกมนะครับยิงไปหกประตูสองแอสซิสต์แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมวันที่สิบสี่มกราคมอ่ะในเกมกับอะไรนะ อ่าเล่นกับแมนซิตี้ใช่ไหมคือมาเซียลไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับทีนี้ประเด็นคือเนี่ยมาเซียลเองเนี่ย คือในเกมสำคัญเนี่ยเขาผมจะพูดเสมอมากเลยว่า คือเขามักจะเจ็บอ่ะนะครับและอย่างหนึ่งนะครับสภาพความฟิตเนี่ยไม่เคยสมคือสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางนัดแต่ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายกลับมาเล่นอีกนัดได้นะครับ จริงๆแล้วเอริก เทนฮากก็บอกไว้ว่าจริงๆแล้วผมผิดหวังนะที่เขาไม่ได้พร้อมสำหรับเราอ่ะแต่ทุกอย่างต้องดำเนินการต่อไปเมื่อคุณไม่พร้อมคุณก็จะไม่ได้รับโอกาสนะครับปัญหาการบาดเจ็บของมาเซียมันตรงไหนอ่ะเขาบอกว่าล่าสุดคือพื้นที่สะโพก มาเซียเจ็บสะโพกนะครับสะโพกตรงส่วนมันก็ต้องมีการชนกันปะทะมาเซียเจ็บตรงนั้นแหละนะครับก็อ่ะว่ากันไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีเลียนเอ็มบัปเป้กันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลก็มีข่าวใครก็สนใจเอ็มบัปเป้รวมถึงเรอัลมาดริดด้วยนะครับทีนี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเท่าไหร่สิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเดี๋ยวเริ่มแข่งกันแล้วเนี่ย ก็จริงๆแล้วนะครับบาเยิร์นมิวนิกจะต้องเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหม ถ้า มีอะไรพลิกโผนะ เกิดปารีสตกรอบปีนี้ เจ้าตัวเนี่ยเปรียบเปรยไว้ว่าอาจจะย้ายทีมนะครับแล้วก็ทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้กำลังจะถูกเทคโอเวอร์แน่นอนครับการอัดเงินเม็ดเงินในการซื้อเอ็มบัปเป้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลก็ได้สมมตินะครับสมมติ จะมีอย่างเพียงพอที่จะซื้อเอ็มบัปเป้ได้นะครับก็นี่นะครับมันเป็นอะไรที่สนุกเผลอๆนะเป็นกลุ่มของกาตาร์ด้วยกันนะคุยกันง่ายเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเชอร์อาเจอราร์ดเบรดเวตนะครับเจอราร์ดเบรดเวตนะครับก็เป็นอ่าเซนเตอร์แบ็กนะครับเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึงนะ จะอ่านว่าเบนไวท์ใช่ไหมเบนไวท์เบนเบนไวท์ใช่ไหมครับอ่าโอเคเจอราร์ดเบรดไวท์นะครับก็เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับเซนเตอร์แบ็กของ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับอ่าเด็กคนนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับเล่นให้กับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับเจอราร์ดเบชไวท์นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เป็นอดีตกองหลังของเอเวอร์ตันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจเด็กคนนี้อยู่นะครับแต่การย้ายทีมเนี่ยมันต้องมีค่าตัวนะครับก็เชื่อกันว่านะไอ้ค่าตัวนี่คงคงจะประมาณสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรุดฟานิสเตอรอยนะครับก็มีข่าวอีกนะครับว่ารุดฟานิสเตอรอยเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะว่าควรย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ปรากฏว่ารุดฟานิสเตอรอยก็บอกว่าตัวของกักโปนั้นเพิกเฉยนะครับทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายคนก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่แย่ก็แย่จริงๆอะครับผมก็ยอมรับนะลิเวอร์พูลทีมผมอะ แย่จริงแต่ในช่วงเวลาที่แย่นะครับมันไม่ได้อยู่กับเรานานนะและอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราดูนัดถัดๆไปนะเพราะว่าเวลานี้นะครับการย้ายทีมการปรับตัวศักยภาพของผู้เล่นลิเวอร์พูลนะครับถ้าเป็นเด็กก็คือเด็กอะนะครับแต่มันต้องรอเวลาเติบโตมันรอไม่ไหวนะครับและอย่างหนึ่งนะครับเวลานี้นะครับฟันไดนะก็กำลังกลับมานะนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่รุดฟานิสเตอรอยพูดว่ากักโปเนี่ย คือจริงๆแล้วเขาตัดสินใจผิดเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลานี้นะครับคงไม่มีใครมาพูดถึงเรื่องเก่าๆละคงมองกันที่ดีลของดีลของหน้าใหม่นะครับกักโปก็เป็นนักเตะลิเวอร์พูลไปแล้วนี่ก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดูซันวลาโฮวิชนะครับเมื่อวานนี้พวกอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับเวลาของการทบทวนในการออกจากยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสไม่รู้จะโดนโทษปรับตกชั้นไหมแต่โดนหักสิบห้าแต้มเป็นขั้นต้นเนี่ย สถานการณ์ของทีมนะครับไม่น่าจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ล่าสุดดูซานวลาโฮวิช ได้แจ้งนะครับให้กับเอเย่นของเขานะครับคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับเหมือนผมจะเคยพูดเรื่องราวดูซานไปแล้วนะก็คือดูซานเนี่ยจะใช้เงินในการย้ายทีมไม่ต่ำกว่าหกสิบสามล้านปอนด์นะครับการย้ายทีมของดูซานน่าจะเกิดขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับก็จบฤดูกาลนี้ก็ย้ายเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ หมดหรือยังเรื่องราวของการวิจารณ์เกมนี่ผมคงจะไม่นะครับเรื่องราวของ ของอ่าเดี๋ยวนะเรื่องราวของใครอีกเดี๋ยวนะครับลีสนี่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะโอ้โหสุดยอดนะครับเรื่องราวของเคนเอ๊ะเคนเหมือนผมเคยพูดไปแล้วนะครับเรื่องราวของไม่ขายให้อ่ะไม่ขายคือไม่ขายก็ไปมองคนใหม่นะครับก็น่าจะมีไหมเอ๊ะเหมือนผมพูดไปแล้วนะ เหมือนจะไม่พูดละกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับทุกคนก็ยังคงลุ้นนะครับว่า เจ้าของใหม่นะครับโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวผมต้องอ่านชื่อดีๆนะครับ ฮัมมัด อัสซานี เขา เป็นนะครับพระโอรสองค์ที่สี่นะครับก็เป็นราชวงศ์ของกาตาร์เขานะ รวย รวยอยู่แล้วนะครับแมนยูซื้อ เจ็ดพัน ล้านปอนด์เขาจะซื้อแมนยู สามพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ผมไม่รู้นะว่าจะซื้อแพงขนาดนั้นแต่ผลประโยชน์จะตกอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องราวของเมื่อคืนนี้นะครับการกลับมาของซานโชแมนยูเสมอแต่เห็นเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของลีดส์ยูไนเต็ดแบบสุดยอดจริงๆนะครับต้องยกให้กับบรรดาสตาฟของคิดอามัดเขานะครับเรื่องราวของเอริก เทนฮากการเสริมโอเซมเฮน มีแนวโน้มดีกว่าเคนนะครับเรื่องราวของอ่าการดีลอื่นๆนะครับเรื่องราวของซานโชเรื่องราวของเฟร็ดเรื่องราวของความพอใจในตัว Workhorse Weghorst แล้วก็ซาบิเซอร์อะไรพวกนี้นะครับเอริก เทนฮากก็พอใจส่วนการวางแผนระยะยาวเป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ